ครับ มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับว่ามะพร้าวน้ำหอมปลูกที่ไหนได้บ้าง อันนี้เป็นคำถามที่ผมเองก็ตอบยากนะครับ เพราะผมอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเป็นแหล่งปลูกมะพร้าวน้ำหอม เป็นอย่างดีมายาวนานและ 30-40 ปีที่จังหวัดราชบุรีเราปลูก แล้วก็มีขยายพื้นที่การเติบโตขึ้นมากๆ ด้วยความที่ราชบุรีเรามีความพร้อมเนี่ยเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของอากาศที่เหมาะสม แล้วก็ จังหวัดราชบุรีเราเนี่ย ทางผังเมืองนะครับได้กำหนดให้เป็นพื้นที่เกษตรแล้วก็เกษตรชนบท ซึ่ง เน้นการทำเกษตรเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ของราชบุรีจึงมีความเหมาะสมด้วย องค์ประกอบที่ทางราชการกำหนดไว้แล้วว่าเรื่องของการทำการเกษตร แล้วก็โรงงานส่วนใหญ่ในราชบุรีก็เป็นโรงงานแปรรูปจากสินค้าเกษตรเป็นส่วนใหญ่ โรงงานอุตสาหกรรมอย่างอื่นก็มีนะครับ แต่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้มากไม่ได้เยอะ แล้วก็ถามว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยปลูกที่ไหนได้บ้าง ในความเห็นของผมนะครับ ก็ ที่ทุกที่เลยครับถ้าดินดี น้ำดี อากาศดีปลูกได้หมดครับ แล้วก็เรื่องรสชาติ จริงๆแล้วเนี่ย ก็ พื้นดินก็มีส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่า ถ้ารสชาติที่ดีเนี่ยก็มาจากปัจจัยพื้นฐานหลักคือ ธาตุอาหารในดิน ปกติแล้วอย่างราชบุรีเราธาตุอาหารในดินที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็เหมาะสมคือ พื้นที่ของราชบุรีเราเนี่ยมีเป็นเหมือนลักษณะของเป็นทะเลเก่าอ่ะจะมีพวกโพแทสเซียมคลอไรด์ในดินค่อนข้างสูงทำให้รสชาติออกมาดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าที่อื่นจะไปปลูกอาจจะเสริมรสชาติตรงนี้ได้ ซึ่งจะเป็นอย่างหนึ่งที่เอามาเสริมกันได้นะครับ แล้วก็ ผมว่า อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของพันธุ์สายพันธุ์ที่ดี รสชาติหอมหวานในหัวใจแรก หัวใจที่2คือการบำรุงรักษา ถ้าเรารู้ว่าใส่ธาตุอาหารตัวไหนเสริมเข้าไปแล้วให้รสชาติที่ดี มีผลผลิตที่ดก แล้วก็อะไรเงี้ยเราก็เสริมกันได้ ผมมองว่าเทคโนโลยีด้านการเกษตรณปัจจุบันมันเสริมกันได้ครับ ผมว่าหลาย ๆ จังหวัดในเมืองไทยเนี่ยที่มีดินดีน้ำดีอากาศดี ผมว่าสามารถปลูกได้ทั้งนั้นแหละครับ ขอให้เราดูว่ามันเหมาะสมกับพื้นที่ที่เราจะปลูกหรือเปล่า อย่างแรกเลยนะครับ จะต้องปลูกแล้วมีน้ำรดตลอดนะครับ ส่วนอาหารปุ๋ยอะไรเนี่ยเราเสริมกันได้ ดินเนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะเป็นดินลักษณะ ดินร่วนได้ ดินเหนียวได้ ดินทรายเล็กน้อยได้ แต่ถ้าดินหินดินลูกรัง หรือดินทรายจัดๆดินเค็มดินเปรี้ยวจัดอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะนะครับไงก็ลองศึกษาเป็นข้อมูลนะครับว่าดินที่พื้นที่ที่จะปลูกนั้นมีความเหมาะสมไหมหลักๆเลยแหล่งน้ำสำคัญที่สุดครับมะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชที่ใช้น้ำค่อนข้างเยอะมากนะครับถ้ามีแหล่งน้ำดีไม่ว่าจะโดยธรรมชาติคลองชลประทาน หรือเราขุดจากบ่อบาดาลเข้ามา มีการสูบจากบ่อบาดาลขึ้นมา แล้วก็ขุดบ่อเก็บไว้น้ำเก็บน้ำไว้เนี่ยก็ทำได้นะครับผมมีเพื่อนที่สุโขทัยเขาก็ทำนะครับเขาก็มีพื้นที่จำนวนที่เยอะเขาก็แบ่งเป็นบ่อเก็บน้ำแล้วก็สูบน้ำด้วย เครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ก็ประหยัดถึงเวลาแสงอาทิตย์มาก็สูบน้ำมาเติมเก็บไว้ เวลานั้นก็มีน้ำใช้ได้ตลอดมันอยู่ที่การจัดการอยู่ที่การวางแผนนะครับผมว่าเรื่องพวกนี้ ทางด้านวิชาการด้านเกษตรเราเสริมกันได้ครับก็ฝากเป็นข้อมูลไว้นะครับว่าถ้าจะปลูกมะพร้าวน้ำหอม ที่ไหนก็ปลูกได้ครับถ้าเราจัดการเป็น ครับขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจเรากด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ